ในส่วนของการดำเนินงานขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมนะคะ ณ ขณะนี้ก็เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในการที่เราจะขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากนะคะ โดยใช้การจัดงานมหกรรมต่างๆ ซึ่งกระทรวงเองก็ได้ร่วมกับทางจังหวัดต่างๆนะคะ ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการทำ เอ่อ มหกรรมวัฒนธรรม สี่ภาคเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้การจัดงานแก่น LAND แคน อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของการจัดงานที่เราเป็นการยกระดับของการจัดงานขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทศกาลประเพณี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาสินค้าบริการทางวัฒนธรรม ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งหลังจากที่เราเผชิญกับสถานการณ์ของโควิดมา สองสาม ปี ซึ่งในระหว่างที่เรายังช่วงที่ยังจัดงานไม่ได้ เราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมของทั้งบุคลากรนะคะ แล้วก็เครือข่ายเราที่ทำเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชน แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม แต่ณวันนี้ทุกทุกภาคส่วนก็ถือว่าพร้อมแล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดขอนแก่นถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็มีอัตลักษณ์ความเป็น นำเสนอในเรื่องของความเป็นไทย แล้วนอกเหนือจากนี้ความร่วมมือร่วมใจของคนในพื้นที่เองก็ต้องบอกว่ามีความเข้มแข็ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านสภาวัฒนธรรมต่างๆ รวมถึงภาคเอกชน ทุกคนก็พร้อมที่จะเข้ามาการร่วมมือในการจัดงาน ดังนั้นอันนี้จึงถือว่าเป็นการนำร่องในเรื่องของการจัดงานเทศกาลประเพณีในพื้นที่ ซึ่งก็ได้ข่าวมาว่าทางพื้นที่ประชาชนในพื้นที่เองก็รู้สึกดีใจนะคะว่าณวันนี้แล้วเขาก็สามารถที่จะขึ้นมาจัดกิจกรรมเหมือนสภาพปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็คงจะต้องอยู่ภายใต้สถานการณ์การดูแลในเรื่องของให้เป็นไปตามมาตรการของสาธารณสุขค่ะวันนี้เราคงไม่ปฏิเสธในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ แต่เราควรจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการที่เราจะเตรียมความพร้อมแล้วก็ยกระดับ การพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดกิจกรรมเทศกาลประเพณีให้มีการยกระดับเพิ่มขึ้น ให้มีการ ทำในเรื่องความร่วมมือของระดับนานาชาติ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็สำคัญนะคะ ที่ผ่านมาเราได้มีการลงชุมชน ก็ได้มีการสัมผัสกับประชาชน ทุกคนก็บอกว่าเขาพร้อมเขาพร้อมที่จะเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยว ก็พร้อมที่จะนำเอาสิ่งดีๆที่มีคุณค่าในพื้นที่ของเขามาพัฒนา ให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เราจะต้องมองหาจุดที่มันจะเป็นโอกาส ภายใต้สถานการณ์เหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะ